สบายดีเพิ่นได้ไหม
สบายดีไว้เจ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องป้องไป
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
สบายดี
หิวข้าวยามมื้อแลง
อืม เออ
ว่าได้ซั่นน่ะ จักแนวเฮ็ดนะพี่น้อง
อืม
นี่หิวข้าวยามมื้อแลง
อืมเข้ามาลูกเข้ามามากิน
หิมาหิมาเปิดพัดลมมาลูก
มาเปิดพัดลม
กินกินกิน
เออมากินเนี่ย
โอ้ย
อืม
ขออนุญาตคัตมาดเขาเด้อ
เออ
พี่น้องเอ้ย
มามามากิน
ส้มตำแซ่บ
เท่าใดนี่
สบายดีพี่น้อง
อืมสบายดีพี่น้องอืม
เอาบ่เด้
10,000บ่จะซื้อ
ฮะ
10,000ละวัน
อืมอันนี้ละบ่7,000
อันนี้เจ็ด
เออ
เขาว่าสั่ง10
เออบ่
เด้พี่น้อง
อืมกินบ่หมดอะจุย
จาม
กินบ่หมดดอกอืม
จามหัวใจ
อืม
กินกับส้มตำแล้วก็ข้าวปุ้น ข้าวไปเทิงเพื่อนด้วยนะ
ที่มาแปะ
บ่เผ็ดอะไรเนาะเนาะ กินลูกครับ
หยิบกิน
อีกกินลูกอีกกินอืม
งานดีจ้า
อืม
แซ่บๆฮะ
อืม
กินกับลูกกับหลาน
เออจะไปเมื่อไหร่เจ้ากับพ่อแล้วเห็นบอกพ่อนั่นละ
พ่อ
พ่อเออไปถ่ายนำกันนะหรือว่าไปใส่
แม่ขวดถ่านนะหรือว่าเอาพื้นขวดเขา
อืม
เราไปอันชิ้นพื้นในบ่อน
นะ
มันตกกะแล้ว
เขาบริตกกะนะเขาว่านะ
อืมอืม
ยัง
อืม
กลาง หน้าเขาลง
อืม
ตรงนี้ก็คือละ ยังไม่แชร์ไม่แชร์
อืมไม่อะไรก็ไม่ใช่พวก
เขาซักผ้า
อืม
ผู้เดียวก็ไปอย่างนะ
เพราะ
ต้องหลายๆคนเนาะ
อืม
ตำมะฮุ่งพี่น้อง มาเจโก้เพิ่นซื้อมาให้ เปิดไปเติมน้ำมันรถเขาวิ่งหาน้ำมัน
ว่ามีน้ำมันมื้อนี้ฮะ น้ำมันขาด ไปเติมเช้าเนี่ยก็ดีเจ้าเลย
มันขาดปั๊ม
น้ำมันขาดปั๊ม
ของขาดปั๊มของเขาบ่อยากเปิด
บ่มันขาดปั๊มว่าแต่คนหลายคนแล้วก็ ไปเติมเลยรอคิวแล้วเขาขายน้ำมันทันแล้วเขาเลยปิดบ้านเนี่ยฮะอืมมันคนมันหลายมันแหย่กันมันขายบ่ทัน
มันหมดเดี๋ยว นะ
มันน่ะปิดอืมเราบ่ขาย
อืม
แต่มาขายตอนเช้าเนี่ยมาขายตอนเช้าเอา คนมันหลายเลยแล้ว
อืม
เรามันขายน้ำบ่ทันคนมันต่อคิวกันหลายคนเรียนคิวกันเข้าหลายคนนะ
อืม
อืม แล้วใครเนี่ยนะเอ้ยงานเช้าเนี่ยครับ ลอตเตอรี่แล้วใครเนี่ยนะ
อืม
อืมมีเราสบาย อืม
ไปนั่งกับอัน ร้อยปลา
ซอยปลาไผ
เออ เลือกยังไง
เออ
แล้วแต่ปลานะ
คือหมูนี่เออหมูแล้วซอยหมู
อืม
หมู
ไม่จุดลงไพ่ได้วันเนี่ย
อืม บ่อยู่ไทยนี่ครับ
งานแห่พระ คอยแว่มาแล้วคอยแว่
กินข้าวเอาเงินลงมาเลย400,000ปลายเด้
400,000
400,000เออ เข้าลงมาเลยเนาะเองเข้าลงแล้วเขาจะขึ้นมาใหม่ยากเลย
หากเขาว่าอยู่สวรรค์เขายังแหลกทำเก่า
นะ
เขายังแหลกทำเก่าเรา
บ่ว่าแล้วว่าเขาลงมานี่เขาจะไปแล้วน่ะ เออคือที่มาไหลสูงแค่
600,000
อืม
พันหนึ่งวันเนี่ย
อืม มันเขาลง400,000นี่เนาะ อืม
ก็อยากให้มันลงหอจะ 200,000
อืมแม่นความเจ้าเปิดกัน
เนาะจะไปได้
อ่า มันเป็นเงินฝีมันก็บ่แพงเนาะ อืม อืม
ลุงเราเอาเงินเนี่ยนะ
เอาไงเอาไง
ลุงเราเอาเงินเนี่ย เดี๋ยวนะ เราจะกับคุณยันไหนไม่จะรับบอกเงิน
อืม ไป เออ ใครจะว่าคือ
เด่นนี่
เออ
ของร้านเขาเนาะ
เออ คนหลายๆนะวะเนาะบุญนะหลายๆจะอยู่กินเฟ้อแล้วแต่ก็เข้าอยู่กันอยู่กินแล้ว
เด็กยิ้ม
เออ
เออ
อืม พอกันกินแล้วคือคนบอกหลายๆเหรอ
บ่พอ
บอกพ่อบอกว่า
บ่พอ
อืม คนบอกหลายเนาะ
ได้ขึ้นไปเลย
อืมมันก็ไปเลี้ยงไป วางจักตาครับทุกคนเหมือนกับไว้อยู่แล้ว คนมันบ้า เรียกแต่ยาคู่แล้วจอแล้ว
หลักๆกันยังคุ้ม
กินตามเด้อ เออไม่เห็นหรอก
หลักๆกันยังคุ้มเลย
อืม เพราะเขาเรียกเนี่ยครูจอแล้ว
บ้านน้อยนะมือแห้งสมอง
ว่าเฮ้ย
คือเราไปตึกสะดุ้ง
บ่มันบ่มีน้ำ ฝนตกเท่านี้บ่มีฝนบ่รินมันมื้อคืน สองมื้อสาม
หาจอบมาเลยนะ
สองมื้อสามมื้อ
จอบเปื้อนล่างแล้ว
ได้ไปตำมัน10,000ขึ้นบ่หมดเอาเพราะว่า เขาก็อิ่ม
เจ้าอิ่มได้
มันก็กินอยู่หั่นก็
เจ้ากินยังไง
กินปิ้งแล้วเป็นหัวใจแหล้วเรียกว่าปลาหมึกมันบ่มีมันเนี่ยมันเหี่ยวแล้วบ่เอา
อืม
มันเหี่ยวมันคายบ่หมดแล้วก็มันน้อยลง
มันเหี่ยว
เออมันเรียวปิ้งมันบ่ได้ขายเนี่ยมันเลยเหี่ยว
คนบ้านจะมาตำอย่าง
อ้าวคือว่ามันเหนือบ่เห็นละ
นั่นแหละได้
อืม
มันจะได้อยู่ก็สบายตามเลย
คือบ่เห็นตำเลยทุกอย่างขายน้ำ
เศรษฐกิจกูมือ
มื้อแต่วิขายดีโพดจอยเลยเช่นนั้นเนาะเรียกเคียงเขา
มือจะมิดนะ
อืม
พอเห็ดก็ได้ขายดีมือตำมิด
เออมันต่อมาบ่ได้ขายจอนเนาะ เออถึงมาแล้วบ่ได้ขายจอนเลย
บ้านเฮา
เออ
เจ้าก็ฮู้
อืม จำขึ้น บ่ได้เผ็ด เพื่อจะซื้อมาหลายแล้วก็ตะกี้จากพันเลย5,000ละ6,000
สิไปได้20,000พวก
ป้าเหืออะไร
เออ 20,000 20,000แล้ว
ป้า เออ เอามาเข้าไปใส่ใช่เนาะ
แต่ปีหนึ่ง
ไปปีเดียว
ตัวยามันถ่วมเลย
อืม
มันมีท้องมีเพื่อนอยู่แล้ว ก็นอนไปแล้ว จนเดือน 12 โมง
ตัวจะได้ยินนะเสียงดังขึ้น
ฟ้าแตกฮะ
อืม
ถูกรับแล้ว
ยัง
มันยังบ่ได้รับแต่
ถ้ายังบ่ได้รับความโป้งหัวลง
โอมจิกหัวบ่
อืม
หือ ทนจูงขืนทอง
เอาไปจิก
รับคราวเดียว รับ
ตั้ม
อืม
ตั้ม
เลยนะ
เลย
อืม
โอ้คือเขานึกว่าในหนีได้ดัง เป็นขาย
อืม
ถ้าจนบ่มือตาเบิ่งเลย ไม่ได้
ดึกเต๋อมันจังได้นอน
มันจะเป็นหยังเนาะอะไรทำบริโทรศัพท์มันจะเป็นหยังเนาะ
อืม
แค่ทำบริโทรศัพท์ ดังก็ดังไปแต่มัน
สมตำพี่น้อง
อืม
กินผู้เดียวกับบ่ใช่
อืม
ต้องหลายๆคนกิน ตำเองกับบ่ขาดซื้อของหมู่ เอาพริกปลาแดกไปนัวขึ้นหมด ที่บ่อยากตายได้เนาะมือน่ะบ่ได้หาเนาะเจ้าได้แม่ก็
แม่น
รู้จักแนว ยุคสมัยอึดสมัยยาก
มันช่วยอุตสาหะก่อนนะ
อืม
บริษัทเขาแล่นส่งเครื่องเข้าบ่ลุกเนาะน้ำมันมันขึ้นอีกเนาะเจ้าแล้ว
ไป
พวกบริษัทส่งเครื่องเนี่ยส่งเครื่องพวก บ่แต่ละบริษัทนะ
ลุก
ลุกมาเลยเนาะไปส่งเมืองนั่นเมืองนี่เนาะอืม
ลุก พวกขนส่ง
อืม พวกคนส่งก็สิลุกคือกันเจ้าแล้ว
ลุก นี่คือดอกที่บลุก
อืม
เราเอาเกลือลงมาตากด้วยนะ ก่อนนะ แล้วก็ปุ่นได้ลงมารอชุ
อยากกินบ่เบิด
แซ่บบอกมือนี่
มีสัตว์
แซ่บ
เที่ยงคือ
ลูกหลาน แซ่บทำได้
อืมแซ่บสันใดมา
อืม
บักแซ่บแซ่บ
เป็นเลยฮะพี่น้องป้องปลายของ
เออ เออ ไป เอาแล้ว
เยี่ยมเลย
อืมอืม
พอเรื่อง YouTube ช็อตมือนะมือเขาหนังที่นะ
เออรู้สึกว่าเอออันนี้นะ
พันปลายผมเขากดอัน
เออเขาจะจวดอีกหน่อยนะ
เขากดอัน
เออ
เบิ่งฮะ
อืม มันปลายผม
อืม
ที่เจ้าคือบ่เห็นอยู่ซอยๆไปให้เอาแหวงไงเจ้าคือบ่เห็นแล้วก็
เฮ้ย
ไปหาเอาแหวงเนาะ ไปจวดมาครับ
ให้บ่สู้ดีกว่า แซ่บอยู่ว่ะ
ยูทูบสดเนาะบอก
กินกินลูกกิน
กินลูกพากันกินเออกิน กินมันอิ่ม
ฮักโอ้ย ขยันสิซื้อลายเนาะซื้อเท่านี้ก็กินบ่อยากเมิดเนาะ
ก็ยังว่าอะไรของก็จะไป ยังไม่หมดมดไปว่ะ
สีกระปลาแดกพี่น้อง
จะกินหน่อยเลยเนาะเราเลยจะกินเนาะเขาบาหารกินเลยเขา
ไม่เป็นหยัง
โอ้เขาเหนียวมันดี
เอา เจ้าขะลำตอนถัดกินน้ำ
บ่ บ่ครับมัน บ่เขาเหนียวปลาดิบแล้วมากินแล้วเขาเราบอกโอ๊ยจะตำเขายังไม่อยากตำใช่ไหมใช่
นะ
ต้มแล้วเขากินต้มมา
กินอะไรมันอะไร
มินเนาะประเดี๋ยวเนาะ
ไปหมู่บ้านนี่กะ ก็มีแต่แถวบ้านเนื้อ
เออ
บ้านดงเฮาบ่มีนะ
เออไปดูความวินะไปเออ
บ้านดงเฮาบ่มี บ้านเนื้อบ้านกลาง
อืม
เอาผ้าเช็ดมือมันดีกว่ามั้ง เดี๋ยว
แข็ง
ผ้าโทไปเบรกแบบนี้เนาะ
เปียกแต่ประตู
จื้อไปอ่ะ